สวัสดีนะครับผม อยู่กันที่ร้านลุงทิพย์ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะนี่ ผมจะพามาดูตัวแรงของร้านลุงทิพย์นะครับ ตัวนี้ ได้ข่าวว่าเขาทำอะไรไม่เหมือน โห ผมเห็นในเฟซช่างตะนะวันนั้นที่ไหนได้ของพี่น็อตนี่เองนะครับ
ที่เชื่อมอยู่ เดี๋ยวเอามาเชื่อม
โอ้เป็น กองที่เขาใส่แข่งทางตรง น่าจะเหมือนพวกเกียร์โฟหรือเปล่า
ให้พี่เอรีวิวนะครับพี่เอจะเป็นคนสตาร์ทนะครับ
โหโมเล่น้อยขนาดนี้ใครจะสตาร์ท นี่ เปลี่ยนเลยเป็นพิสันไป
ฮะ
มันใส่ใหญ่ไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
เอาไม่อยู่
อะไรเอามาอยู่
มันไวเกิน
อ๋อเวลาเดินน่ะเหรอ
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่ครับเวลาวิ่งอ่ะมันเอารถไม่อยู่มันต้องใส่เล็กๆไว้
เออ อ๋อ อ๋อ
ลองดูพี่เอเผื่อติด
ติดยากกันดินี่
ไม่เป็นไรลองดู
ลองไหม ลองก่อนไหม
ลองก่อนของมันลองได้
ลองมีเชือกแบนไหม โอ้พี่อ่านไม่ได้เอาเชือกที่บ้านผมมา อันนี้ท่อใครเนี่ยหรือทำเอง
ท่อตลาดทั่วไปครับ
อ๋อ
ใช่ไปซื้อตลาด
ข้างต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ท่อออกข้างโอ้ท่อออกข้าง
คนเขาชอบแบบนี้อ่ะ
หรือทรงนี้จะชอบทรงนี้ ถามช่างตาบอกช่างตาจัดงามๆให้สักใบ อันนี้มันเหมือนท่อรถไถพี่สาร
ฟอร์ด
ฟอร์ดอะเบิร์ด ถ้าขายแล้วมีคนถามซื้อจะขายไหมเนี่ย นึกอีก <laughs> นึกอีก สมมุติว่าแบบช่างผมขอซื้อต่อคันนี้สวยถูกตา
โค้งผมขายไปแล้ว
อ๋อโครงขายไปแล้ว
ใช่โค้งเขามาต่อไปแล้ว
อ้าว
เหลือแต่เครื่อง
แล้วเครื่องจะขายไหมเนี่ย
เครื่องมันก็เครื่องเดิมๆนี่แหละพี่
ก็เบื่อใครถูกใจมันสวยไง
ได้ก็ทักมาแชทมานี้กันนะ
ปล่อยราคาเท่าไหร่ได้ไหมเลือกคุยส่วนตัว
ก็ให้
หลังไม่อ่ะ
มา
หลังไมค์
คุยใช่หลังไมค์
นี่เบอร์โทรนี้นะครับหลังไมค์ 0617383278อ่ะ10,000
10,000 กว่าบาท
กว่าบาท
ใช่10,000 กว่าบาท110ครับ
ET 110 นะครับ
เอาง่ายถ้าแบบรวมท่อรวมอะไรหมดเลย
ใช่ในชุดเนี้ยไม่ถึง20,000
ไม่ถึง 20,000รวมท่อไปเลยนะแต่ว่าให้ทักมาคุยกันดีกว่าโทรมาคุย
ครับ ใช่ ใช่ เฉพาะเครื่องนะ
เฉพาะเครื่องครับ
ไม่เกี่ยวกับชุดโครง
เฉพาะเครื่องนะครับผม
ชุดโครงขายไปแล้ว
โครงเขาขายไปแล้วโครง
อ๋อมีท่อด้วย ท่อก็หลายพันอย่างสองอย่างครับ
ท่อเท่าไหร่เนี่ย ข้อกองไอดีอ่ะ บอกได้ไหม
1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทต้องถามช่างตะ
อันนี้เราใช่ต้องไปถามช่างต้าครับ
ถ้าใครอยากได้ก็ถามช่างตะนะครับนี่ทรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปเหมาะย่ำนาเนี่ยมันไม่เหมาะนะครับเพราะว่า <coughs> บวบหายไปเลยแหละพักเดียวแหละหลวม จริงๆ อันนี้ เรื่องจริงนะ <coughs> ถ้าว่าแต่งไว้โชว์อันนี้พวกทางตรงก็ใส่กัน
ครับ
ทางตรงที่เขาแข่งตามนั่นนะ ถ้ายำนาเนี่ย บวบ โอ้โห
ครับติดดิพี่
ติดอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงผมจะสตาร์ทให้ดู
ผมมีแต่ท่อ โครง
โมเลเด็กจะดึงติดปุ่เนี่ย ถ้าใครอยากได้กระทะก็ตามนี้นะครับเบอร์โทรที่ผมทิ้งให้เมื่อกี้นะครับหน้าแป้นใหญ่กับหน้าแป้นเล็กนะครับผม มีสีทองสีแดงสีเหลืองสีม่วง สีเขียวนะครับ น็อตทองด้วยนี่นา
ทองอ่ะ
ไปหาซื้อตรงไหนมานี่เดี๋ยวถามช่างน็อตดีกว่า เห็นอะไรแปลกๆตาไม่ได้กันนะ เล่หน้าสามเองอ่ะ ผมจะดึงติดไหมนี่ โอ้โห
ได้ไหม
ได้ ยังไงวะเนี่ยลืมไปแล้ว
พี่เอจะสตาร์ทไปฟังเสียงนะครับ
ติดไหมเนี่ย
ติดหรือเปล่าพี่เอ
ติด โมเล่มันน้อยอ่ะ
เอ้ยน้อยละดี
มันดึงไม่ติดเลยดิโมเล่มันน้อยอ่ะ
<laughs>
หมุนล้อให้ผมด้วยนะ
เฮ้ยแรงอ่ะ
ยัง
<laughs> อ้าวเล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้โห
ได้ตัวก่อนดิเด้งดึงดึงดึงก่อนดิ
ไม่ไปเนี่ย โอ้
ไม่ตีกลับเลยเหรอ
โมเล่มันน้อย
เอาทีเดียวเลยใช่ไหม
รอบมันไม่มีอ่ะ โอ้โหไปไหน
<laughs>
เดี๋ยวเปลี่ยนมาเล่
จะเปลี่ยนโมเล่ใช่ไหม
มึงเถอะ
ได้แล้วเครื่องฉุด
เอาดีกว่า
เอาดีกว่าดึงไม่ติด บิดสายพานช่าง นั่นแหละ
เฮ้ยวาง วันนี้เนี่ย วางมันในเนี้ย
เฮ้ย โอ้ดูดแรงเหมือนกันเนี่ย เอ้าไม่ไปซะแล้ว
มาแล้ว
ไม่โยกไม่ไปแล้ว เสียงดีเลย ดึงไม่ติดอ่ะมอเล่มันน้อย
โอ้พี่เอไม่มีแรง
โอ้โห ร้องได้เลยพี่สันเลย
เครื่องมันแน่นอยู่
มอเล่มันน้อยไม่มีแรงดึงครับ
อ่ะเรื่องเป็นนะ
ตัวนี้มัน ตัวนี้เสร็จแล้วก็อยู่12,000ครับ
12,000
เสร็จแล้ว12,000อ๋อ
กี่แรงครับเนี่ย
95
อ๋อ95 12,000โอ้อ่างแดง
เออแดงว่ะ
เนี่ยแดงนี่เนี่ย
เฟืองก็แดง
เพื่อ <laughs> แดงแดงทุกอย่างไม่ใช่มันคือสนิม ยังไม่ได้ล้าง
โฟมนะครับกำลังทำ
พี่สันเขาก็มาเอาล้อไปใส่ น้องแตนเข้านะครับ ล้อทอง ของพี่สันขึ้นหน้าแปลนใหม่เหรอ
ครับ
โอ้ ขึ้นหน้าแปลนใหม่นะครับ เป็นหน้าแปลนเรียบเหรอ โอ้ยตกใจเฮ้ยเฮ้ยพออย่าอยู่ใกล้อันตราย ตกใจ ท่านตัวนี้ขายไหมเนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ถ้าพร้อมชุดล้อด้วยก็13,000
13,000พร้อมชุดล้อเหรอ
ครับผมเนี่ยยกชุดเลย
คือให้ยกชุดเลยไปทั้งคันเลยเหรออ๋อ13,000นะครับ
ค่าโค้งอย่างเดียวก็8,000ครับ
ถ้าโค้งอย่างเดียว8,000เป็นโค้งของ ช้างเหล็กนะครับผมนี่ช้างเหล็ก
ต่อรองราคาหน้าร้าน
ต่อรองราคาหน้าร้านได้
เปิดไว้เผื่อต่อ
กระทะใหม่นะครับ <coughs> เป็นกระทะใหม่ อันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่
ครับยังใหม่
มันเป็นยางใหม่ด้วยนะครับยี่ห้อ อ่านไม่ออก
ฮะ
ช้างเหล็ก 10,000 กว่าบาท ไม่แพงนะครับพร้อมยางพร้อมกระทะเลย ได้นะครับไม่เขาเก็บสีมาแล้ว โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ